สวัสดีครับ พบกับผมครับ ZELFUR นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดไอ้นี่กันเลยครับ แพ็คนักเตะ World Legend นะครับ แล้วก็ World Best นะครับ มีโอกาสได้ World Legend น่าจะมากกว่านะครับ World Best นะครับ ก็ใช้เงินซื้อเนี่ย สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทได้การ์ดสองใบงั้นเราไปเปิดกันเลยนะครับ อย่าเสียเวลานะครับ แคสนี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ Purple Mood นัทสลาตัน เจ อาร์ ด้วยนะครับจูเนียร์นะครับ ที่มอบ ไอ ดี นี้มาให้ผมเปิดลองของในครั้งนี้นะครับ ไปครับ ให้รู้ไว้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าคลิกละพันนะครับ ง่ายๆนะครับ คลิกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ คลิกแรกครับไปเลยครับ ชี้ตำนานไม่มาว่ะ ไมคอนว่ะคลิกละ หนึ่งพัน บาท คลิกละ หนึ่งพัน บาท ได้ไม่ถึง หนึ่งพัน เอ็ม จะไปสู้หน้าน้องเขาไงวะเนี่ย เชี่ย ไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ไม่ไหวจริงๆนะครับ ขายขี้หน้ามากครับ <laughs> ไปแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณนัทสลาตัน เจ อาร์ และขอโทษมาณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ โอ้ย